นี้คุณพ่อเป็นไงบ้างอาการใดๆเออ
ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะ อย่างที่บอกไปว่าเขาดีขึ้นแล้ว
สบายใจขึ้นไหมกับ
หนูก็สบายใจขึ้นเยอะเลย
สถานการณ์ต่าง
เยอะกว่าตอนปลายปี ปลายปีก็จะเครียดหน่อย แต่ว่าตอนนี้โอเคขึ้นมากแล้วค่ะหมายถึงตัวหนูด้วยและพ่อด้วย
ๆตัวหนูเออ แล้วที่บ้านเป็นไงบ้างพอทุกอย่างมันแบบเอ้ยมัน เรื่องสุขภาพมันผ่านไปแล้วเลย
ที่บ้านก็ทุกคนตอนนี้โอเคค่ะ อยู่ในสถานการณ์ที่ปกติละ ไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไร แล้วก็ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตอย่างโบ๊ทก็ไปเตะบอลอย่างเราก็ทำงาน คุณแม่ก็รับงาน คุณพ่อก็อยู่กับเพื่อนบ้างอะไรบ้าง ทุกคนก็เริ่มออกใช้ชีวิตตามปกติ
เห็นว่าปีใหม่ก็แบบว่า
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่
อย่าง
ทุกอย่าง
ใช่ ปีใหม่ก็เริ่มใหม่ ก็เริ่มใหม่หลายอย่างนะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบสนิทกับเราก็จะรู้ว่าเราก็เริ่มจัดการอะไรใหม่ ๆ แบบทำงานอะไรใหม่ ๆ แบบระบบ YouTube ของเราอะไรเงี้ยเราก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่
เมื่อกี้ไม่ได้ยินค่ะคุณพ่อก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว
หรือว่า
ๆ ตอนนี้ปกติแล้วค่ะ
คือมีอะไรต้องห้ามไหมพี่เบสที่แบบว่า
ถ้าห้ามก็น่าจะเป็นเรื่องอาหาร
เออ
ต้องควบคุมอาหารค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคอเลสเตอรอลหรือไขมันจะเยอะเกิน
ออกกำลังกายได้ไหม
ออกกำลังกายได้ปกติ
ตอนนี้ก็คือออกกำลังกายเลย
ใช่ ออกกำลังกายได้ปกติ ออกมาเต้น
<laughs> ออกอยู่เหรอเออ
ตอนนี้เต้นแล้วเหรอคะเออ
เต้นเหรอ
มา
เต้น
ก็พี่บอกออก ออกได้ปกติ
แฟนแล้วเหรอลูก
ไม่มี นะ
แต่เบนชอบเต้น
รอพี่แจ๊คหาให้เนี่ย
แต่เบสชอบเต้นใช่ไหม
นักบอล
ฮะ
แต่เบสชอบเต้นใช่ไหม
แต่เบสชอบเต้นใช่ค่ะเบสชอบ
ใช่ชอบเต้น
เนาะกับนักบอล
เต้น นักบอลคนไหนคะ
นักบอลล่าสุดเลย
เพราะว่าแบบไปเต้นกลางสนามไง
นักบอล
เออ
อ๋อพี่ตีบุญเกียรติ
ตีพี่ตี
แต่กางเกง
อ๋อ มันยังไง มันยังไง
เกลียดมากเลย
มันยังไง
ว่า ก็คือน้องชายอยู่ทีมอุทัยค่ะ แล้วก็ไปถ่ายคลิปที่อุทัยแล้วเบสกับพี่ตีรู้จักกันอยู่แล้ว
เออ
ก็เลยถ่ายคลิปด้วยกัน ใช่ค่ะ
แล้วโย
ไม่ยังไงไม่มีอะไรพี่น้อง
<laughs>
ไม่มีจิ้นเนาะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรบน สนามฟุตบอลเลย
ไม่มีเลย
เออ
โสดสนิท
โอ้
รอพี่แจ็คหาให้
โสดสนิทได้ยินไหม
ได้เลย แต่หนูสวยขึ้นนะลูก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เหมือนมีความรัก
เอออ่ะชม
คือสวยขึ้นมันไม่ได้แปลว่ามีความรักนะ
แต่เราสวยไปที่สนามบอลไม่มีนักบอลมาวิ่งเข้าหาเลยหรอ
จริง
ก็นั่นน่ะสิทำไมเขาไม่จีบหนูกัน
<laughs> มันจะแปลกไปแล้วหรือเปล่า
นั่นน่ะดิแปลกเนาะ
เออ
ก็ฝากตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเห็นเราดูดีขึ้นก็จีบได้
พี่เบนคะขออนุญาตถามเรื่องนึงได้ไหมอ่ะมันมีเพจหนึ่งเขาโพสต์เขาบอกว่า
หนูรู้
เพจนั้นรู้ใช่ไหมคะ
เห็นแล้วใช่ไหม
หนูอ่านแล้ว
เออ
คนก็โยงมาหาพี่เบสบอกว่าหลายๆอย่างเลยค่ะ
ใช่ หนูก็คิดว่าเป็นหนู แล้วสรุปคือหนูไหมอะ
ที่บอกว่าคุณพ่อไปยืมเงินอะไร
เออ
ไม่หนูอ่าน
ต่างๆ
เห็นแล้วเบสเห็นแล้ว
แล้วเห็นแล้วแปลว่าสรุปว่าคือหนูไหมอะ
ไม่หลายคนโยงมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เราเคลียร์
แล้วเขาเฉลยยังว่าเป็นหนู
ยัง
คอมเมนต์
เราคิดว่าไงเราคิดยังไงบ้างกับ
ก็เหมือนหนูอยู่นะคะ
<laughs>
ก็คือ
แต่คนให้กำลังใจนะ
มัน
เออแต่คน
ให้กำลังใจ
ไม่แต่หนูอ่านแล้วหนูไม่รู้ว่าหมายถึงใครอ่ะแต่ว่าหนูอ่านแล้วหนูก็คิดว่าเป็นหนูแต่ถ้าหนูบอกว่าเป็นหนูแล้วมันไม่ใช่หนูอ่ะ
เออครับ
เออนึกออกปะ
เออ
ก็เลยไม่รู้ว่าคือใครแล้ว
เออ
เราจะต้อง
แต่เรื่องมันคล้ายกับเราเหรอ
ทำยังไง ต้อง หมายถึงว่าหนูจะต้องตอบยังไงเพราะว่าเขายังไม่เฉลยว่าเป็นใครใช่ไหม
กลายเป็นว่ามันมีคอมเมนต์ที่บอกว่าเออสงสารกลายว่าสงสารเราอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ยังไม่ได้เฉลยว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าถ้าตามเรื่องราวที่เขาเขียนนะคะก็ตรงกับหนูนะหนูก็ยอมรับใช่ค่ะ
ที่บอกว่าหยิบยืมเงินคนอื่นอะไรอย่างนี้เรื่องจริงเหรอคะพี่เบส
ค่ะ ให้ตอบยังไง
เราก็ไม่ปฏิเสธ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องรอเขาเฉลยเนาะพี่เบสเนาะ
นั่นน่ะสิก็เขาไม่เฉลยหนูก็เป็นนักเรียนในห้องคนหนึ่ง แต่ว่าก็คิดว่า มันก็ตรงกับเราอ่ะก็ น่าจะเป็นไม่น่าจะหรือไม่รู้ก็อาจจะเป็นเราหรือไม่เป็นเราแต่ว่าแค่ถ้าในส่วนของเนื้อหาถ้าถามว่าใช่หรือเปล่าหนูก็รู้สึกว่าเออมันก็มีส่วนที่ใช่อะไร
อย่างเรื่องนี้เรากังวลไหมถ้าแบบมันเป็นเกิดมาเฉลยมาเป็นเราจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะก็ คือมันก็เหมือนเรื่องหนูอ่ะหนูก็เลยไม่ได้คิดว่าถ้าเฉลยมา
เออ เราก็ไม่รู้ว่าจะปฏิเสธยังไงใช่ไหม
ถ้าเฉลยมาหนูก็ไม่ได้ตกใจเพราะว่ามันเหมือนเรื่องหนู
คอปเปอร์มาม่าอืดแล้ว
มา
โอเคค่ะพี่เบส
ค่ะ
ขอบคุณน้องเบสค่ะ
ไม่ได้ว่าไม่ได้เรียกเบสเรียกคอปเปอร์
อะ
โอเค
มาม่า
ไม่มีใครว่า
ไม่มีแล้ว แต่
ไม่
อะไร
รีบขึ้น
คืออย่างนี้หนูว่าจะต้องขึ้นไปแล้วก็เลยว่า
ใช่
ทำไมหนูต้องขึ้นไปอ่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วเบส
ไม่รู้ละครเวทีไง
เขาเล่น 2 ทุ่ม
เบส สุดท้ายแล้วฝากเพลงหนู
เขาเล่น 2 ทุ่ม
เอาฝากเพลงใหม่
ฝากเพลงฝากเพลง
ฝากเพลง
ฝากเพลง
ฝาก
เพลงหนูลูก
งง
ฝากเพลงก่อน
หนูมีเพลงอะไรหนูไม่มี
เรื่องนี้
อ๋อ ฝากอะไรอ่ะ ฝากหนูด้วยนะคะ follow หนูด้วยคำสิง Family และเบสคำสิง
เออ
จีบได้ไม่มีคนคุย
เออ
ไม่รู้เหมือนกันว่าหมายถึงหนูไหมแต่ว่าเรื่องมันเหมือนหนู
แป๊บนึง
เดี๋ยวเมื่อกี้เด็กบอกไม่มี
เมื่อกี้เพลงใคร
เพลงที่บอกเมื่อกี้เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไร
เมื่อกี้
นางฝากตัวเอง
เอาฝากเพลงมาจีบได้
หนูบอก หนู
บอกว่า
ก็ตอบทุกคำถามทุกคำถามอันแรกก็คือฝากช่องทางการติดตามหนู
โต๊ะกว้างเกิน
เออ
แล้วก็ทางนี้ถามว่ามีแฟนไหมก็คือไม่มีแฟนไม่มีคนคุยจีบได้ทางนี้ถามว่าแม่เจ้าหญิงบ้านดอนคือใครหนูก็บอกว่า
ไม่มี
ดีมากสรุปให้ดูเลย
หนูไม่รู้แต่ว่าเรื่องราวเหมือนหนูแต่เขาไม่เฉลย
ขายหนู เราเฉลยก่อน
ก็ถ้าเฉลยก็ไม่ตกใจเพราะมันคือหนูหรือเปล่าหรือไม่ใช่ก็
เออ
ยอมรับแล้วอ๋อยังโอเคขอบคุณค่ะ
ไม่รู้
โอเค
ประเด็นโต๊ะกว้างเกินไม่ได้ยินใคร
ไม่แสดงว่าตอบอย่างนี้เดี๋ยวเรื่องหน้าให้ถ่ายเองเลย
มาก็ว่าอยู่ทำไมนี่ถามอันนี้ทำไมนี่ถามอันนี้
มันไม่ได้ยินกันไง
ไปลูกไปลูก
นักข่าวก็ต้องทำงานกันแล้ว